สวัสดี ฮัลโหล บองชู ชาว อาลัน ยินดีต้อนรับ ชายวัย 20 ปี นามหิน ออกจากหมู่บ้านมาใช้ชีวิตได้ออกมาจากหมู่บ้านแล้ว แล้วก็เดินเข้าป่าไป เขาได้เจอกับยักษ์ตัวหนึ่ง ยักษ์ตัวนั้นหันมามองหิน นายหินมือเปล่าพร้อมสู้ เมื่อหินมองมันดีๆ เห็นว่ามันบาดเจ็บอยู่ หินหยิบไม้วิ่งเข้าไปแทงแผลที่เปิดอยู่ของมัน ยักษ์ร้องด้วยความเจ็บปวดมือของมันตบเข้าที่หินไปอย่างแรง กระเด็นไป แล้วหินจึงปาไม้ใส่มัน ยักษ์ตัวนั้นโดนหินโดนนิดหน่อย มันพยายามวิ่งมาตีหินวิ่งหลบไป หยิบไม้หวังที่จะโจมตี แต่ทั้งสองดูเชิงกันอยู่จ้องตาไม่กระพริบ ยักษ์ตัวนั้นเลือดไหลออกมา ยักษ์ตัวนั้นหยิบไม้มาปาใส่หินด้วยแรงของมัน หินกระแทกเข้ากับไม้ หินก็ปาไม้ใส่อีกครั้ง รอบนี้ไปโดนแผลเก่าของมัน มันร้องด้วยความเจ็บปวด ยักษ์ดึงต้นไม้มาตีหิน หลบได้แต่ว่ามันฝาดหินไปรอบ ฝาดไม้ไปรอบๆ หมุนตัว โดยที่หินก็โดนกระแทกไม้ซุงเข้าไป ขึ้นมา พร้อมตัดสินใจวิ่งชนเข้าไปเลย พร้อมกับไม้พุ่งเหลาไปเลย แล้วมันก็สำเร็จแทงเข้าไปที่ยักษ์ตัวนั้น และยักษ์ตัวนั้นก็ล้มลง แต่หินก็ได้รับบาดเจ็บพอสมควร หินพยายามลากร่างของยักษ์ไป แต่ว่าลากไม่ไหว แรงไม่พอ มีกองอัศวินมาพบเข้า แล้วหินที่พยายามลากร่างของยักษ์ไป พอเห็นอัศวินก็สลบไป และในเช้าวันหนึ่ง นายหินตื่นขึ้นมาในเต็นท์ทหาร นายทหารเดินเข้ามา เจ้าตื่นแล้ว หลับไป1วันเต็มๆเลย เจ้ายอดเยี่ยม ทหาร เจ้าจัดการกับยักษ์ลงได้ แล้วเสียงกลองก็ดังขึ้น ทหารอัศวินได้ยินก็ได้พูดเตรียมตัวแล้วโยนชุดเกราะและอาวุธที่ดีให้นายหินจึงใส่ชุดเตรียมตัวออกมา สงครามเริ่มแล้วเหล่าทหารสู้กันฝุ่นสงครามอุตลบไปทั่วเลย นายทหารพูดเรากำลังเสียเปรียบเจ้าที่สังหารยักษ์ เป็นกำลังให้อาณาจักรสู้กับอาณาจักรพลับพลาเถอะ เราต้องชนะแล้วก็ขี่ม้าไป